สวัสดีค่ะฟาร์มผึ้งพาครูอำพรนะคะ วันนี้ครูอำพรจะพาเพื่อนๆมาดูว่าชันโรงเขาออกจากรังกันเยอะแยะมากมายทำไม แล้วโดยส่วนใหญ่เราจะเจอลักษณะอาการแบบนี้เมื่อไหร่ แล้วพฤติกรรมแบบนี้บ่งบอกถึงอะไรได้บ้าง เห็นไหมคะอันนี้คือพฤติกรรมของชันโรงที่เราเห็น นะคะ บินออกจากรังเยอะแยะมากมายแบบนี้ค่ะ บินเยอะมาก เพื่อนๆทราบไหมว่าทำไมมันถึงบินออกมาเยอะขนาดนี้นะคะเพื่อนๆเคยเห็นไหมคะ แล้วก็ พฤติกรรมนี้จะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ถ้าเรารู้ว่าต้นเหตุของการเกิดพฤติกรรมนี้นะคะแล้วเราจะมาสังเกตเขาอะค่ะสังเกตได้เมื่อไหร่พฤติกรรมนี้เป็นพฤติกรรมที่บ่งบอก สัญญาณบางอย่างส่งสัญญาณบางอย่างมาให้เราเนาะชันโรงเขากำลังส่งสัญญาณบางอย่างมาให้เราถ้าเพื่อนๆจะสังเกตนะคะเพื่อนๆจะเห็นว่าพฤติกรรมแบบนี้ค่ะ มันจะออกมาตอนช่วง15ค่ำอาจจะ14ค่ำ15ค่ำหรือแรม1ค่ำเนี่ยค่ะโดยส่วนใหญ่เลยอาการนี้จะออกมาก นะคะมีหลายรังมากถ้าเราสังเกตดีๆนะคะพฤติกรรมแบบนี้บ่งบอกให้รู้ว่า1ก็คือนางพญาอาจจะฟักแล้วนะคะ2ก็คือมีไข่นางพญาอยู่แต่ยังไม่ฟัก นะคะมี2พฤติกรรมเนี่ยที่เขาบินออกมาเยอะๆๆๆพอดีว่าแต่ละรังบางทีไม่ใช่มีนางพญาแค่ตัวเดียวเนาะหมายถึงไข่นางพญาอาจจะไม่ใช่มีแค่ฟองเดียวเพราะฉะนั้นโอกาสที่เราจะเปิดรังนี้แล้วเจอไข่นางพญา ที่ยังไม่ฟักก็มีค่ะหรือถ้ามันเป็นตัวสุดท้ายของการฟักเราก็จะไม่เจอไข่นางพญานะคะอาการแบบนี้บอกให้เรารู้ว่า1นางพญาอาจจะฟักแล้วมีนางพญาฟักแล้วแล้วก็มีตัวชันโรงงานแล้วก็ชันโรงตัวผู้เตรียมที่จะผสมพันธุ์กับนางพญาตัวใหม่แล้วก็ชันโรงงานก็พร้อมที่จะย้ายนะคะที่จะย้ายรังนะคะ ถ้าเกิดอาการแบบนี้ของครูอำพรครูอำพรจะไม่ไว้ก็คือเปิดแล้วลื้อเลยลื้อดูบางทีเราอาจจะไปเจอตัวนางพญาใหม่อยู่ในรังก็ได้นะคะโอกาสที่เราจะเจอก็มีค่ะ2ก็คือโอกาสที่เราจะเจอไข่นางพญาก็มีค่ะนะคะก็โดยส่วนใหญ่ครูก็รื้อเพราะครูไม่เอารังมาล่อโดยส่วนใหญ่นะคะที่ฟาร์มของเราก็คือเป็นการบังคับเลยว่าเธอจะต้องอยู่รังนี้ไข่ฟองนี้จะต้องไปผสมกับรังโน้นอันนี้ของครูอำพรนะคะสำหรับเพื่อนๆที่จะแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะคะครูก็จะพยายามที่จะไลฟ์สดให้ได้ทุกวันกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะเพื่อนๆที่สนใจรังเปล่า2ชั้น490 บาทรวมส่ง รังเปล่าชั้นเดียว 390 บาทรวมส่ง สามารถสั่งใน Lazada ได้ค่ะ หรือจะสั่งเสน่ห์นางพญาจากฟาร์มผึ้งพาครูอำพรไปล่อผึ้งโพรงไทยก็ได้ค่ะใน Lazada นะคะ ขอบคุณค่ะ